ได้ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมีความรู้สึกสะเทือนใจ เช่นมีภาพที่ ผู้ชุมนุมบางคนปฏิบัติต่อเจ้าหน้าที่ทหาร นะครับในลักษณะของการบังคับ ให้คุกเข่า นะครับแน่นอนว่าข้อมูลที่เราได้จากผู้ชุมนุมก็ดีนะครับก็อาจจะมี มีข้อมูลที่อาจจะต่างออกไปนะครับ ส่วนเจ้าหน้าที่ทหารที่ให้เหตุผลนะครับในการที่จะนำอาวุธสงครามติดไปด้วยนั้นก็ให้เหตุผลต่างๆกันออกไปครับ เช่นบางท่านก็บอกว่าก็เป็นทหารก็ต้องมีอาวุธประจำกาย ติดตัวไป บางท่านก็ให้เหตุผลว่าเพื่อป้องกันนะครับเหตุสุดวิสัยที่อาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่เราก็เห็นว่าการที่ทางเจ้าหน้าที่หรือทางรัฐบาลนั้นนะครับระงับการออกอากาศของสถานี People Channel นั้นจะโดยการใช้อำนาจที่ถูกต้องหรือไม่ก็ตามเนี่ย ได้ กระตุ้นหรือเป็นการยกระดับ นะครับความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตนะครับ เหตุการณ์ที่สำคัญนะครับที่นำไปสู่ความสูญเสียมากที่สุดนะอันหนึ่งก็คือเหตุการณ์สี่แยกคอกวัว นะครับ และถนนดินสอ ซึ่งในเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีผู้เสียชีวิตถึง ยี่สิบหก คน เป็นพลเรือน ยี่สิบเอ็ด คนนะครับรวมทั้ง นายมุราโมโตะช่างภาพจากญี่ปุ่นนะครับที่เสียชีวิตที่หน้าโรงเรียนสตรีวิทยา มีเจ้าหน้าที่ทหารเสียชีวิต ห้า คนรวมทั้งพันเอกร่มเกล้าทุวธรรมนะครับ มีผู้บาดเจ็บทั้งผู้ชุมนุมและทหารรวมกว่า แปดร้อยหกสิบสี่ คน โดยมีเจ้าหน้าที่ทหารนะครับได้รับบาดเจ็บถึง สามร้อย คน ที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่าเราพบหลักฐานว่ามีคนชุดดำนะครับ เราใช้คำว่าคนชุดดำก็คือบุคคลที่ เราไม่ทราบฝ่ายแน่ชัด และก็ไม่ประกาศตัวแน่ชัด แล้วก็ใช้อาวุธสงครามโจมตีเจ้าหน้าที่และมีการปฏิบัติการนะครับทั้งก่อนและหลังเหตุการณ์วันที่ สิบ เมษายนต่อเนื่องมา ครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนแต่งชุดดำนะครับแต่หมายถึงอย่างนี้ ได้โจมตีเจ้าหน้าที่ทหารที่ถนนตะนาวนะครับและถนนข้าวสารบริเวณสี่แยกคอกบัว ในเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกา ซึ่งจากการตรวจสอบ ขังทางเราเองนะครับของ สำนักงานพิสูจน์หลักฐาน กองพิสูจน์หลักฐานสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ พบว่ามีการใช้ระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับยิงเข้าไปแล้วก็ นอกจากนั้นมีการใช้อาวุธปืนเล็กยาวนะครับหรืออาวุธสงครามเนี่ยยิงไปด้วยเข้าใส่เจ้าหน้าที่ นะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการอยู่บน ถนนตะนาวและก็ถนนข้าวสาร นะครับทำให้เจ้าหน้าที่ณที่นั้นเสียชีวิต เฉพาะที่ถนนตะนาวและถนนข้าวสารนั้นเสียชีวิตสี่นายสี่คนนะครับ สำหรับที่ถนนดินสอบริเวณหน้าโรงเรียนสตรีวิทยาต่อเนื่อง กับวงเวียน อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ ก็ถูกโจมตีโดยคนชุดดำเช่นเดียวกันนะครับหลังจากนั้น ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบสี่นาที นะครับนี่จากการตรวจสอบของเจ้าที่ทางนิติวิทยาศาสตร์ของทางเรานะครับ หลังจากมีการโจมตีแล้วเนี่ย เราพบว่ามี ร่องรอยกระสุน ที่มีวิถีการยิง นะครับมาจาก ที่เจ้าหน้าที่อยู่ครับ ถ้าบนถนนเข้าเอ่อตะนาวก็คือ เอ่อจากทิศทาง นะครับวงเวียน วัดบวร มาทางสี่แยกคอกวัว นะครับถ้าที่ถนนดินสอก็คือจากสะพานวันชาตินะครับ มาทาง วงเวียนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมีร่องรอยมาก ที่ถนนตะนาวนั้นเราพบร่องรอยนอกจากระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แล้วพบร่องรอย กระสุนที่ยิงสวนกลับไป แต่ไม่มากนักนะครับ สำหรับที่ถนน ดินสอ พบ ร่องรอยระเบิด ซึ่งเป็นระเบิด เอ็ม หกสิบเจ็ด นะครับและผู้เชี่ยวชาญบางท่านก็บอกว่ามีร่องรอยระเบิดของ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ด้วย เอ็ม หกสิบเจ็ด นั้นสองลูก แต่เราไม่พบร่องรอยกระสุน ที่ยิงสวนไปนะครับ จากวงเวียนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปทางสะพานวันชาติ จากการตรวจสอบหลายฝ่ายรวมทั้งเราด้วยพบว่า ระเบิด เอ็ม หกสิบเจ็ด นั้น น่าจะขว้างมาจากบ้านไม้โบราณหลังหนึ่งนะครับที่อยู่ตรงข้ามกับ ประตูทางเข้าโรงเรียนสตรีวิทยา ซึ่งรายละเอียดกันอยู่ในรายงานฉบับนี้ นะครับและระเบิดสองลูกนี้ นะครับ เป็นเหตุให้ เจ้าที่ทหารเสียชีวิต สี่นายนะครับขออภัยเมื่อกี้ที่ถนนตะนาวและถนนข้าวสารนั้นเสียชีวิตหนึ่งนายเท่านั้นนะฮะ แต่ที่นี่เสียชีวิต สี่นายนะครับ รวมทั้ง พันเอกร่มเกล้า ทุวธรรมด้วย มีข่าวหรือการกล่าวในทางสื่อมวลชนนะครับว่าพันเอก ร่มเกล้านั้นเสียชีวิตด้วยกระสุนปืนจากการรายงานการชันสูตรพลิกศพไม่พบ ร่องรอยว่าพันเอกร่มเกล้านั้นถูกยิงด้วยกระสุนปืนครับ และก็น่าเชื่อได้ว่าเสียชีวิตจากสะเก็ดระเบิด เอ็ม หกสิบเจ็ด ประเด็นสำคัญก็คือว่าเราพบว่าการปฏิบัติการของคนชุดดำในทั้งสองพื้นที่นั้น ได้รับการสนับสนุนจากกาดนปชบางคน รายละเอียดอยู่ในรายงานนะครับ นะครับนี่ก็เป็นภาพ นะครับกับเหตุการณ์ของระเบิดที่ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ของเราพยายามเปรียบเทียบจากกล้องนะครับ วงจรปิดที่อยู่บริเวณนั้นกับกล้องของนักข่าว นะครับเพื่อที่จะทราบเวลาที่แน่นอนนะครับของการเกิดเหตุนะครับ ก็เป็นตัวอย่างภาพอันหนึ่ง ครับเราไม่พบพยานหลักฐานที่สอบไปในทางว่าการเสียชีวิตของเจ้าหน้าที่ทหารทั้งห้าคนนะครับและบาดเจ็บจำนวนมากนั้นเกิดจากการโจมตีหรือการต่อสู้กันเองระหว่างเจ้าหน้าที่ทหารเราไม่พบนะฮะ จะมีหรือไม่มีก็แล้วแต่แต่ว่าเราไม่พบ จากการตรวจสอบโดยละเอียด แต่น่าเชื่อว่าได้เกิดจากการโจมตีด้วยระเบิดสังหารโดยคนชุดดำ นะครับ แต่เราก็ไม่พบพยานหลักฐานเช่นเดียวกันว่ามีผู้ชุมนุมรายใดเสียชีวิตหรือบาดเจ็บ จากการปฏิบัติการของคนชุดดำ เราพบว่าคนชุดดำบางคนเป็นผู้ใกล้ชิด กับพลตำรวจ พลตรีขัตติยะสวัสดิผลนะครับ แล้วเราก็พบว่าพลตรีขัตติยะสวัสดิผลนั้นได้ปรากฏตัว ในบริเวณดังกล่าวตั้งแต่ตอนบ่าย เช่นที่ สะพานปิ่นเกล้านะครับ หน้าโรงเรียนสตรีวิทยาตั้งแต่ตอนเย็นก่อนเกิดเหตุการณ์และหลังเหตุการณ์ก็ได้ไปปรากฏตัวที่นั่นอีกนะครับ สำหรับบริเวณ สี่แยกคอกวัวซึ่งมีภาพเผยแพร่ ว่ามีคนซุ่มยิง มาจากระเบียงนะครับของอาคารกองสลาก เราเองได้ร่วมตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่ของสำนักงานพิสูจน์หลักฐานกรมตำรวจนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้ว โดยการถ่ายภาพจำลอง เหตุการณ์ เราพบว่า เป็นต้นปาล์มครับเป็นเงาของต้นปาล์ม ไม่ใช่คนซุ่มยิง นะฮะ และพบว่า ทั้งคนชุดดำและเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยก็เข้าใจว่าเป็นคนซุ่มยิงและยิงไปตรงจุดนั้น นะครับตรงจุดนั้นเนี่ยนะครับ มีคนชุดดำยิงไปแล้วก็เจ้าหน้าที่ยิงไปเหตุที่ว่ามีคนชุดดำยิงไปเนื่องจากว่าพบ แกนก็เรียกว่าแกนกระสุน ที่เป็นเหล็กนะครับ ซึ่งเป็นกระสุนของปืน เอ เค หรือปืนอาก้า ซึ่งเจ้าหน้าที่ไม่ได้ใช้ แต่ขณะเดียวกันเราก็พบร่องรอยตรง กำแพงระเบียงน่ะมีการยิงมาจาก ถนนข้าวสารด้วยซึ่งเป็นทิศทางที่เจ้าหน้าที่อยู่ นั่นก็แสดงว่า ภาพที่เห็นไหวๆ เหมือนกับคนซุ่มยิงนั้นเนี่ย นะครับ ทางทั้งสองฝ่ายที่ขัดแย้งกันก็เข้าใจว่าเป็นคนซุ่มยิงและก็ยิงของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วยิงไปตรงจุดนั้น นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงสี่แยกคอกวัวเนี่ยจึงไม่น่าจะมี นะครับผู้ที่ใช้อาวุธปืนยิงมาจากที่สูง อย่างไรก็ตามสำหรับบริเวณโรงเรียนสตรีวิทยานั้น ช่างภาพนักข่าวต่างประเทศนะครับและผู้ชุมนุมบางคนที่เราสัมภาษณ์ เชื่อว่ามีการยิงลงมาจากชั้นบนสุดของอาคารโรงเรียนสตรีวิทยา เขาบอกว่าเขาเห็น ขณะที่ยิง โดยยิงมาที่ผู้ชุมนุมที่วงเวียนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย และในคืนนั้นเองนะครับ ผู้ชุมนุมกลุ่มหนึ่งก็พยายามที่จะเข้าไปในโรงเรียนสตรีวิทยาเพื่อขึ้นไปตรวจสอบครับ